ไปดูเหตุการณ์นะคะของตำรวจพัทยาค่ะบูรณาการกับสายข่าวออนไลน์นะคะกวาดล้างมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งเพื่อเป็นการปราบปรามเด็กแว้นค่ะ ท่านพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดสภ.เมืองพัทยานะคะออกตรวจจับการกระทำผิดบนท้องถนนตรวจสอบทั้งสิ้น100รายพบผู้กระทำผิดถึง50รายค่ะ ก่อนการสนธิกำลังจับกุมนะคะสืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เบาะแสจากสายข่าวโซเชียลเน็ตเวิร์กจึงวางแผนวางนำกำลังนะคะไปวางสกัดในจุดที่กลุ่มวัยรุ่นนัดพบกันโดยเดินทางมาจากหลายพื้นที่ในจังหวัดใกล้เคียงเพื่อทำการตรวจสอบกลุ่มรถจักรยานยนต์นะคะพอตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่ามีผู้กระทำความผิดพรบจราจรก็คือไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ใส่กระจกมองข้างไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีเอกสารคู่มือรถไม่มีใบขับขี่รถแต่งซิ่งล้อสีล้อแม็กท่อดังทั้งหมดเนี่ยรวม50คันค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็พิจารณาความผิดนะคะแล้วก็ออกใบสั่งให้ผู้กระทำความผิด30คันตรวจยึดรถที่ไม่สวมป้ายทะเบียนไม่มีเอกสารคู่มือรถ20คันอย่างไรก็ตามยังไม่พบการกระทำผิดขับขี่แข่งขันกันแต่อย่างใดค่ะนอกจากนี้ก็ยังฝากประชาสัมพันธ์ถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองพัทยาให้ช่วยกันเคารพกฎจราจรรวมถึงการใช้ความเร็วค่ะว่าเมาไม่ขับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอีกด้วยค่ะ